せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ห้าสิบเก้า ไม่ว่าเด็กในท้องเสียอีเหนียงจะเป็นหญิงหรือชายก็ต้องรอให้คลอดออกมาอย่างปลอดภัยก่อนถึงจะมีประโยชน์เซินหยวนยิ้มน้อยๆพลางหันหน้าไปสั่งชิงเหอ ก่อนหน้านี้ข้าให้บ่าวชายไปเชิญท่านหมอหลิวมาตรวจชีพจรให้เสียอีเหนียงแล้วคาดว่าเวลานี้เขาน่าจะมาถึงแล้วกระมังเจ้าไปรออยู่นอกเรือนเสียอีเหนียงตอนนี้เลยพอท่านหมอหลิวตรวจชีพจรให้เสียอีเหนียงเสร็จก็เชิญเขามาพบข้าชิงเหอตอบรับก่อนเดินออกไปทางด้านนี้เซินหยวนก็เปรยกับพวกสีมามาถึงเรื่องที่อีกสองสามวันจะไปยังที่ดิน ข้าอยากพาพวกเจ้าไปด้วยกันถือว่าไปพักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างไรไฉเวยกับชิงจูล้วนเป็นคนสุขุมแม้ได้ยินแล้วจะรู้สึกดีใจแต่ก็มิได้แสดงอาการออกมามากนักโต้โคกลับยังมีนิสัยใจคอเป็นเด็กจึงเอ่ยถามด้วยอารามดีใจจนรักษาท่าทีสงบของตนเองไม่อยู่ จริงหรือเจ้าคะคุณหนูจะพาบ่าวไปด้วยหรือเจ้าคะเซินหยวนมองดูท่าทางยินดีของโต้โค อดจะยิ้มตามไม่ได้ ในที่ดินมีผลไม้อยู่มากมายแต่ตอนนี้มิใช่ฤดูใบไม้ร่วงผลไม้สุกจึงมีไม่มากน่าจะมีแค่พวกผลอิงเถาผลเสี่ยงลูกไหนแต่คิดว่าพวกผู้ดูแลเฉินต้องมีผลไม้ดองที่ทำไว้ตอนฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วแน่นอนหากเจ้าชอบกินถึงตอนนั้นก็แบ่งกลับมาด้วยได้ โต้เขาได้ยินแล้วก็ให้ซาบซึ้งใจเหลือประมาณ คุณหนูท่านดีต่อบ่าวเพียงนี้บ่าวไม่บ่าวไม่ทราบจริงๆว่าควรตอบแทนท่านอย่างไรดีโต้เขารู้สึกละอายใจขึ้นมาทันควันเรื่องสำคัญเพียงนั้นข้ายังจะปิดบังคุณหนูอีกแต่ถ้าพูดออกไปเวลานี้เองก็ได้ยินสีมามายิ้มกล่าวว่า คุณหนูท่านพาพวกนางไปเที่ยวเถิดบ่าวจะอยู่เฝ้าเรือนเองเจ้าค่ะเซินหยวนกำลังจะเอ่ยปากเกลี้ยกล่อมก็ได้ยินสีมามาพูดอีกว่า คุณหนูมิต้องเกลี้ยกล่อมแล้ว บ่าวอายุมากเพียงนี้ เดินทางไปกลับไม่ไหว ตอนขากลับท่านนำผลไม้ดองกลับมาฝากบ่าวสักหน่อย ก็พอแล้วเจ้าค่ะ แม้ยายแก่คนนี้จะอายุมาก แต่ฟันยังแข็งแรงดี คิดว่าน่าจะยังกินผลไม้ดองเหล่านั้นไหว พูดจบสีมามาก็ยิ้ม เซินหยวนได้ยินแล้วก็ยิ้มออกมาเช่นกัน สีมามา ท่านวางใจเถอะ ถึงเวลานั้นข้าต้องนำผลไม้ดองกลับมาฝากท่านให้ครบทุกอย่างแน่นอน เพิ่งจะจัดการเรื่องเซินหลงไป ในใจเซินหยวนจึงยินดีปรีดายิ่ง คนพวกนั้นสักวันข้าจะไล่จัดการให้หมด ระหว่างนายบ่าวกำลังคุยกัน ก็เห็นชิงเหอเดินนำหมอหลิวเข้ามาแล้ว เซินหยวนเห็นก็รีบยืนขึ้น เชิญหมอหลิวนั่งลง ก่อนจะให้โต้โขไปชงชามา ซ้ำยังกำชับเป็นพิเศษด้วยว่า ท่านหมอหลิวกระเพาะไม่ค่อยดี ดื่มชาเข้มๆไม่ได้ เจ้าชงชาอินเจินมาถ้วยหนึ่งแล้วกันเมื่อก่อนหมอหลิวมาตรวจชีพจรมารดาเซินหยวนเป็นประจำ บางครั้งคนทั้งสองก็จะสนทนาสัพเพเหระกันบ้าง เซินหยวนจึงได้รู้เรื่องเหล่านี้ การสนใจในรายละเอียดยิ่งทำให้คนตื้นตันใจ หมอหลิวซาบซึ้งยิ่ง จึงกล่าวว่า คุณหนูใหญ่ยังอุตส่าห์จำเรื่องกระเพาะไม่ดีของข้าได้ เมื่อก่อนท่านเอาใจใส่ในอาการป่วยของท่านแม่ข้าออกปานนั้น หากมิได้ท่าน ท่านแม่จะต้องลำบากกว่านี้แน่ เรื่องเหล่านี้นับเป็นอะไรกัน ในใจข้าเคารพท่านยิ่ง พูดพลางเซินหยวนก็ถามเรื่องของเซียอีเหนียงขึ้นมา ข้าเห็นระยะนี้เซียอีเหนียงร่างกายไม่สู้ดีเลยจริงๆท่านหมอหลิวเพิ่งจะไปตรวจนางมา ท่านรู้สึกว่าทารกในครรภ์นางเป็นอย่างไรบ้าง หมอหลิวก็ตอบว่า แม้ภายนอกเสวียอีเหนียงจะดูไม่สู้ดี แต่จากที่ข้าดู ทารกในครรภ์นางยังปกติดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เซินหยวนประหลาดใจ นางจำได้ว่าชาติก่อน ลูกคนนี้ของเสวียอีเหนียงมิได้คลอดออกมาอย่างปลอดภัยก่อนหน้านี้นางนึกว่าหลังจากเสวียอีเหนียงตั้งครรภ์ก็สุขภาพร่างกายไม่ดีมาตลอด คาดว่าทารกในครรภ์เองก็คงไม่สู้ดีเช่นกัน ท้ายที่สุดก็จะแท้งตามธรรมชาติ แต่คิดไม่ถึงว่าทารกในครรภ์เสวียอีเหนียงจะยังปกติดี เซินหยวนคิดเล็กน้อยก่อนเอ่ยถามอีกว่า เด็กในครรภ์เสวียอีเหนียงอายุได้หลายเดือนแล้ว ท่านหมอหลิวจากที่ท่านดูนี่เป็นเด็กชายหรือเด็กหญิง หมอหลิวมองเซินหยวนปราดหนึ่งคิดเล็กน้อยสุดท้ายยังคงตอบตามตรง หากดูจากชีพจรสมควรจะเป็นเด็กชายเซินหยวนได้ยินแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรต่ออีกคุยสัพเพเหระกับหมอหลิวอีกสองสามคำแล้วให้ไฉเว่ยเดินออกไปส่งเขาด้วยตนเองก่อนจะไปเซินหยวนยังให้ชิงเหอหยิบชาอินเจินบรรจุในขวดเคลือบมาสองใบให้หมอหลิวนำกลับไปดื่มเป็นพิเศษหมอหลิวปฏิเสธไม่เป็นผลจึงได้แต่กล่าวขอบคุณเซินหยวนแล้วรับเอาไว้ครั้นหมอหลิวจากไปแล้วสีมามาก็พูดขึ้นด้วยความวิตก คิดไม่ถึงว่าเด็กในครรภ์เสียอีเหนียงจะเป็นชายจริงๆเช่นนี้จะทำอย่างไรเล่าเจ้าคะ สีมามาไม่ต้องกังวลเสียงของเซินหยวนยังคงฟังดูใจเย็นเช่นเดิม อีกตั้งหลายเดือนกว่านางจะคลอดระหว่างนี้มีใครรู้บ้างว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นจะดวงแข็งจนถึงที่สุดหรือไม่ในเมื่อชาติก่อนเซียอีเหนียงไม่สามารถคลอดเด็กคนนั้นออกมาได้ชาตินี้เซินหยวนก็จะคอยเฝ้าดูว่าท้ายที่สุดแล้วผลยังคงลงเอยเช่นเดิมอีกหรือไม่ ช่วงวันชิงหมิงอากาศอบอุ่นดอกท้อในที่ดินบานสะพรั่งต้นกล้าข้าวสาลี่ในนาก็เขียวขจีผู้ดูแลเฉินกับเหอเซียงรู้ล่วงหน้าสองสามวันแล้วว่าเซินหยวนจะมาวันนี้คนทั้งสองจึงมารอต้อนรับบนทางที่มาถึงที่ดินแต่เนิ่นๆครั้นรถม้าของพวกเซินหยวนแล่นเข้าไปในเขตที่ดินช้าๆและหยุดลงแล้วก็เห็นไฉเวยกับมู่เหลียนกระโดดลงจากรถรีบเดินมาข้างรถม้าคันแรกเปิดม่านรถออกประคองเซินหยวนกับเซินเซียงลงมาผู้ดูแลเฉินกับเหอเซียงรีบก้าวมาคารวะเหอเซียงยิ้มพลางกล่าวว่า เฝ้ารอมาตั้งนานในที่สุดคุณหนูใหญ่ก็มาแล้วนะเจ้าคะเซินหยวนยิ้มพลางกล่าวทักทายคนทั้งสองก่อนจะหดมือชี้ฉางหมัวมัวที่ชิงเหอกำลังประคองเดินมาพูดยิ้มยิ้มว่า วันนี้ข้าพาฉางหมัวมัวมาด้วยพวกท่านสองแม่ลูกจะได้อยู่พร้อมหน้ากันสักสองวันเหอเซียงเห็นแล้วก็ดีใจรีบก้าวไปประคองแขนฉางหมัวมัวสองแม่ลูกได้พบหน้ากันย่อมมีเรื่องมากมายให้พูดคุยห้องหับถูกทำความสะอาดไว้นานแล้วผู้ดูแลเฉินกับเหอเซียงจึงส่งเซินหยวนกับเซินเซียงไปพักผ่อนก่อนแล้วรีบเตรียมอาหารกลางวันทันทีส่วนพวกไฉเวยกับมู่เหลียนก็รีบจัดสัมภาระที่นำมาเซินหยวนอยากชวนเซินเซียงไปเดินเล่นรอบๆที่ดินเซินเซียงกลับไม่อยากขยับตัวนัก นั่งรถม้ามาทั้งเช้า เหนื่อยจะแย่ ข้าอยากพักสักหน่อย พี่หญิงใหญ่ไปเดินเล่นเองเถิด เซินหยวนเองก็มิได้ฝืนใจเซินเซียง เพียงพาชิงเหอกับโต้โคออกไปสองคน เวลานี้เป็นช่วงที่คนที่ดูแลการเพาะปลูกงานยุ่งที่สุด ไปทางใดก็เห็นเหล่าชาวสวนชาวไร่ชาวนากำลังทำงานง่วนกันอยู่ ครั้นมองเห็นเซินหยวน เหล่าคนที่เมื่อก่อนเคยพบนาง รู้ฐานะของนางก็รีบเดินมาคารวะ ส่วนคนที่ไม่เคยพบ ยามเห็นรูปโฉมของเซินหยวนแล้ว ก็นึกสงสัยว่าตนเองใช่มองเห็นเทพธิดาหรือไม่ พากันหยุดงานในมือ เอาแต่เงยหน้ามองตาค้าง เซินหยวนนายบ่าวเดินมาถึงสวนท้อ สวนสาลี่ ก็เห็นดอกบนยอดกิ่งบานสะพรั่ง ผึ้งและผีเสื้อรุมตอม จากนั้นพวกนางเดินผ่านไร่ชา เห็นหญิงเก็บชาสะพายกระบุงไว้บนหลัง บนศีรษะสวมงอบ กำลังเก็บใบชาอยู่ บางครั้งก็จะขับร้องเพลงเก็บชาขึ้นมาเซินหยวนเดินดูไปรอบๆ สุดท้ายก็เดินมาถึงสวนม่อน ในสวนม่อนเต็มไปด้วยต้นม่อนที่มีลำต้นเท่าปากชาม มองไปทางใดก็เขียวชอุ่มเจริญงอกงาม ไม่รู้ว่ามีอยู่กี่ต้นกันแน่ ทางด้านหลังถัดไปอีก เป็นลำธารเล็กใสแจ๋วสายหนึ่งไหลผ่าน ด้านหลังลำธารก็มีภูเขาอีกลูกหนึ่ง ทว่าลำธารถือเป็นจุดสิ้นสุด ถัดไปจากนั้นมิใช่อาณาเขตของที่ดินแล้ว เซินหยวนหยุดฝีเท้าแล้วมองบรรดาต้นหม่อนในสวน ไม่พูดอะไรเป็นพักใหญ่ ชิงเหอที่ด้านข้าง เห็นเซินหยวนมีท่าทางเช่นนี้ ก็เอ่ยถามอย่างระมัดระวังยิ่ง คุณหนู พวกเราจะเข้าไปดูสักหน่อยหรือไม่เจ้าคะ เซินหยวนยังคงไม่พูดอะไร และก็ไม่พยักหน้า แสดงท่าทีว่าต้องการเข้าไปดูเช่นกัน ชิงเหอกำลังหัวเสีย ที่ตนเองคาดเดาความต้องการของเซินหยวนผิดไป ทันใดนั้นก็เห็นเซินหยวน ยกเท้าจะเดินเข้าไปในสวน ชิงเหอกับโต้เขาสบตากันแวบหนึ่ง ก่อนรีบก้าวเท้าเดินตามแม้ว่าตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังเลี้ยงหนอนไหม ต้องการใบหม่อนจำนวนมาก แต่คนงานในที่ดินส่วนมากจะมาเก็บใบหม่อนกลับไปตั้งแต่เช้า ตอนนี้ในสวนหม่อนจึงไม่มีคน เสียงเงียบสงัด ทว่าขณะมีลมพัดผ่านยอดไม้เป็นครั้งคราว ใบไม้ก็จะส่งเสียงเบาๆยามเสียดสีกันเซินหยวนเดินตรงเข้าไปด้านใน จากนั้นก็มาหยุดอยู่เบื้องหน้าต้นหม่อนต้นหนึ่ง เพื่อให้เก็บหม่อนได้สะดวก ต้นหม่อนในสวนนี้จึงล้วนผ่านการตัดแต่งมิได้สูงมากนัก มีเพียงต้นตรงหน้านี้ที่ไม่เพียงลำต้นใหญ่กว่าต้นอื่นเป็นเท่าตัว ยังสูงมากและกิ่งก้านสาขาก็มากเป็นพิเศษ เหมือนว่าไม่เคยได้รับการดูแลมาก่อน เซินหยวนจำได้แม่นว่าเวลานั้นนางห่วงเล่นปีนขึ้นไปบนต้นหม่อนต้นนี้ จากนั้นก็มองเห็นงูตัวหนึ่งอยู่บนนั้น แลบลิ้นสองแฉกสีแดงสด พลางเลื้อยปราดมาหานาง นางร้องลั่นด้วยความตกใจ จนเท้าก้าวพลาดตกลงมาจากต้น เวลานั้นนางตกใจจนสลบ แต่ก่อนสิ้นสติไป รู้สึกว่ามีคนมารับตัวนางไว้ ปลายจมูกนางได้กลิ่นเย็นๆ คล้ายกลิ่นหิมะต้นสน ครั้นนางฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ก็มีสาวใช้บอกว่า หลี่ซิวหยวนเป็นคนส่งนางกลับมา ฮูหยินกำลังสนทนากับเขาอยู่ที่โถงด้านหน้า นางจึงไปแอบมองหลี่ซิวหยวนอยู่หลังฉากบังลม เซินหยวนหลับตา หากมิใช่ชั่วแวบเดียวนั้น นางคงไม่ต้องไปฉางโจว และมารดาก็อาจจะยังไม่ตาย คิดถึงมารดา เซินหยวนก็รู้สึกหัวใจเริ่มบีบรัด นางลืมตาขึ้น สั่งชิงเหอว่า อีกเดี๋ยวเจ้าไปบอกผู้ดูแลเฉินทีว่าให้เขาเรียกคนมาตัดต้นหม่อนต้นนี้เสีย ในใจเซินหยวนยังคงไม่เลิกโทษตนเอง แม้ชิงเหอจะไม่รู้ว่าเหตุใดเซินหยวนจึงสั่งเช่นนี้ แต่เห็นยามนี้เซินหยวนมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก ด้วยความฉลาดนางจึงมิได้ถามอะไร เพียงแต่ตอบรับอย่างเคารพนบน้อมคำหนึ่ง ส่วนเซินหยวนหลังจากสั่งชิงเหอเสร็จก็ทำท่าจะหันหลังเดินจากไป เพียงแต่เวลานี้เอง เซินหยวนพลันได้ยินเสียงสวบสาบดังมาจากบนต้นหม่อนตรงหน้านี้ อีกทั้งไม่ใช่เสียงลมพัดใบไม้เด็ดขาด ตั้งแต่เกิดเรื่องถูกงูทำให้ตกใจเมื่อคราวก่อน เซินหยวนก็จำฝังใจ กลัวพวกสัตว์ตัวอ่อนอย่างงู หรือปลาในที่มีลักษณะคล้ายงูมานับตั้งแต่นั้น จู่ๆมาได้ยินเสียงสวบสาบเอายามนี้ เซินหยวนก็คิดว่าเป็นเสียงงูกำลังเลื้อย จึงตกใจจนมือไม้เย็นเฉียบ ใบหน้าซีดเผือดทันที แม้แต่ร้องยังร้องไม่ออกแล้ว เอาแต่ยืนตัวแข็งอยู่กับที่ มองต้นหม่อนตรงหน้าอย่างตะลึงงัน จากนั้นก็เห็นมือข้างหนึ่งแหวกใบหม่อนหนาทึบออก แล้วคนผู้หนึ่งก็กระโดดลงมาจากกิ่งไม้ที่อยู่บนสุด เขาสวมชุดตัวยาวคอกลมสีเขียวเข้ม ตรงเอวรัดด้วยแถบหนังสีดำ ทำให้ดูรูปร่างสง่าปราดเปรียวอย่างที่สุด เมื่อพิจดูรูปโฉมก็ดูคมคายผึ่งผาย ใบหน้าเย็นชา มิใช่หลี่ซิวเหยาแล้วจะเป็นใครไปได้ เซินหยวนมิได้คิดเรื่องว่าเหตุใดหลี่ซิวเหยาถึงมาอยู่บนต้นหม่อนต้นนี้ได้โดยสิ้นเชิง เมื่อครู่นางตกใจอย่างมาก เวลานี้เห็นว่าที่กระโดดลงมาคือคน ซ้ำยังเป็นคนที่ตนเองรู้จัก มิใช่งู ความตกใจนี้จึงเปลี่ยนเป็นความขุ่นเคืองทันควัน ท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร มือไม้เซินหยวนยังคงเย็นเฉียบ ทว่าสองแก้มกลับแดงปลั่งเพราะความโมโห แอบหลบอยู่บนต้นไม้สูง เพื่อขู่ให้คนตกใจเยี่ยงนี้ สนุกนักหรือ สายตาหลี่ซิวเหยามองเซินหยวน ไม่ใคร่เข้าใจนัก ว่าไฉนตนเองถึงได้ทำให้นางตกใจ แม้ยามนี้นางหน้าแดงเถือกไปทั้งหน้า ใบหน้างามมีแววขุ่นเคือง ทว่ากลับดูสดใส มีชีวิตชีวากว่าท่าทางสงบนิ่งในครั้งก่อนๆที่เขาเห็นนางมาก หลี่ซิวเหยาใจเต้นน้อยๆ ชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวว่า เมื่อครู่ข้าเพียงแต่อยากงีบบนต้นไม้สักครู่ คิดไม่ถึงว่าจะทำให้เจ้าตกใจ เป็นความผิดของข้าเอง เซินหยวนถลึงตาใส่หลี่ซิวเหยาอย่างเข็นเขี้ยวเขียวฟัน หัวใจยังเต้นตุบๆไม่เป็นจังหวะ ผ่านไปครู่หนึ่ง นางถึงพลันตระหนักได้ หลี่ซิวเหยามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร มิใช่บอกว่าเขาไปต้าถงตั้งแต่ก่อนปีใหม่หรอกหรือ ตอนนี้กลับมาแล้ว จากนั้นนางก็นึกขึ้นได้ว่า ชาติก่อนตนเองก็แต่งงานกับหลี่ซิวหยวนในช่วงนี้ และขณะทำความรู้จักญาติพี่น้องในวันรุ่งขึ้นหลังแต่งงาน นางก็ได้พบหลี่ซิวเหยา หากว่ากันเช่นนี้ หลี่ซิวเหยาก็ควรกลับเมืองหลวงในช่วงเวลานี้จริงๆ อีกทั้งนางยังนึกขึ้นได้อีก เหมือนว่าชัยชนะครั้งใหญ่ที่ต้าถงคราวก่อน หลี่ซิวเหยามีความดีความชอบใหญ่หลวง กรอบกับอีกไม่นาน พี่สาวที่อยู่ในวังของเขาก็จะให้กำเนิดองค์ชายรองแล้ว ตำแหน่งของหลี่ซิวเหยาจะก้าวกระโดดขึ้นเป็นถึงผู้ช่วยแม่ทัพขั้นสองหลัก และอีกไม่นานต่อมา เขาก็จะได้กลายเป็นรองแม่ทัพ แล้วต่อจากนั้นเมื่อองค์ชายรองได้ขึ้นครองราชย์ เขาก็จะกลายเป็นแม่ทัพใหญ่ ดูแลสามกองกำลังหลัก มีอำนาจล้นฟ้า ทว่าเมื่อครู่นางถึงกับใช้น้ำเสียงเช่นนั้น พูดกับว่าที่แม่ทัพใหญ่ท่านนี้ เซินหยวนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนก้มหน้าหลุบตา ยอบตัวคารวะหลี่ซิวเหยา ปรับเสียงตนเองให้อ่อนโยนที่สุด เท่าที่จะทำได้ เมื่อครู่ผู้น้อยตกใจจึงเสียกิริยาไปชั่วขณะ หากกล่าววาจาล่วงเกินไป ขอใต้เท้าได้โปรดอย่าถือสาผู้น้อย อย่าเก็บไปใส่ใจเลย หลี่ซิวเหยาเห็นแล้ว ในใจก็รู้สึกผิดหวังเล็กๆ เขาชอบเห็นท่าทางหลากหลายอารมณ์ เปี่ยมด้วยชีวิตชีวา เช่นเมื่อครู่นี้ของเซินหยวนมากกว่า มิใช่ท่าทางห่างเหินเกรงอกเกรงใจเช่นยามนี้ แม่นางเซินเกรงใจไปแล้ว เสียงของหลี่ซิวเหยาอบอุ่นอ่อนโยน มิได้ถามว่าเหตุใดนางถึงมาอยู่ที่นี่ เซินหยวนไม่อยากคลุกคลีกับคนสกุลหลี่อยู่เดิม ยังรู้สึกว่าเมื่อครู่ตนเองเสียกิริยาต่อหน้าหลี่ซิวเหยาถึงเพียงนั้น ดังนั้นหลังจากกล่าวขออภัยอีกฝ่ายได้หลายครั้งแล้ว จึงเอ่ยปากขอตัวกับเขาอย่างมีพิธีรีตอง หลี่ซิวเหยาเองก็ไม่สะดวกจะรั้งตัวไว้ ได้แต่มองนางพาชิงเหอและโต้เขาหันหลังเดินจากไป ครั้นกลับมาถึงห้องตนเอง เซินหยวนก็ค่อยๆสงบลง และเริ่มคิดเรื่องว่าไฉนหลี่ซิวเหยาถึงไปปรากฏตัวอยู่ที่นั่นขึ้นมา คราวก่อนที่วัดเฉิงเอิน หลี่ซิวเหยาปรากฏตัวกระทันหัน เป็นเพราะเรื่องภิกษุปลอมรูปนั้น แต่คราวนี้เป็นเพราะอะไรอีก ในที่ดินนี้มีแต่ครอบครัวชาวบ้านธรรมดา อีกทั้งดูท่าทางเขาก็ผ่อนคลายอย่างมาก เหมือนว่ามางีบบนต้นไม้จริงๆ มิได้มีเรื่องอื่นแอบแฝง แต่อยู่ดีๆ ไฉนเขาถึงวิ่งมางีบบนต้นหม่อนต้นนั้นได้เล่า เซินหยวนคิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจ สุดท้ายจึงเลิกคิดเสีย หันไปให้ชิงเหอเรียกผู้ดูแลเฉินกับเหอเซียงมาถามเรื่องในที่ดินแทน ระหว่างที่คุยกัน แสงแดดสีทองก็ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาพอดี และสามารถได้ยินเสียงไก่ขันดังมาจากไกลๆได้เป็นครั้งคราว ตกกลางคืน เซินหยวนก็พาเซินเซียงไปดูคนคั่วใบชา ใบชาสดใหม่ที่เพิ่งเด็ดจากต้นเมื่อตอนกลางวันกำลังกองอยู่ในกระจาดไม้ไผ่ในห้อง ด้านล่างกระทะเหล็กก่อไฟด้วยไม้สน ครั้นกระทะร้อนจนแดงแล้ว ก็เทใบชากระบุงเล็กลงไป หญิงเก็บชาที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็ยื่นมือลงไปคลุกอย่างรวดเร็วทันที ครู่เดียว ทั่วทั้งห้องก็อบอวลไปด้วยไอน้ำสีขาว เหอเซียงพาเซินหยวนและเซินเซียงเดินดูรอบๆ พลางกล่าวกับเซินหยวน อากาศปีนี้ดีนัก ยามที่ควรปลอดโปร่งก็ปลอดโปร่ง ยามที่ควรมีฝนก็มีฝน ต้นชาล้วนไม่มีหนอนแมลงกัดกิน ใบชาจึงดียิ่ง คิดว่าน่าจะขายได้ราคาดีเจ้าค่ะ เหอเซียงชะงักเล็กน้อย ก่อนจะพูดยิ้มยิ้มกับเซินหยวนอีกว่า แม้ชาของพวกเราจะไม่ได้ล้ำค่าราคาแพงอะไร แต่จะอย่างไรก็เป็นชาที่เก็บหนแรกของปี ถ้าอย่างไรคุณหนูใหญ่ก็นำกลับไปด้วยสักหน่อยเถิด ถือว่าชิมของใหม่นะเจ้าคะ เรื่องนี้ย่อมแน่นอน เซินหยวนพูดยิ้มยิ้ม ชาล้ำค่าราคาแพงเพียงไร ก็สู้ชาที่พวกเราทำกันเองไม่ได้ ข้าไม่เพียงจะนำกลับไปดื่มเอง ยังจะนำไปมอบให้ผู้อื่นด้วย คงต้องรบกวนท่านเตรียมไว้ให้ข้ามากหน่อย เหอเซียงรีบรับคำ เซินหยวนรู้สึกว่ามองเห็นอะไรก็ดีงามไปหมด หากเซินเซียงกลับมีท่าทางเบื่อหน่าย ดูได้ครู่เดียวก็บอกเซินหยวนว่าเหนื่อยแล้ว ต้องการกลับไปพักผ่อน เซินหยวนให้เหอเซียงเรียกหญิงรับใช้สูงวัยสองคน ไปส่งเซินเซียง ก่อนกำชับกำชามู่เหลียนและช่วยเอ๋อ ให้พวกนางสองคนดูแลเซินเซียงให้ดี ถึงค่อยมองส่งนางจากไป ครั้นเซินเซียงเดินไปไกลแล้ว เซินหยวนก็มองดูเหล่าหญิงเก็บชา ใช้ที่ตักชา ตักใบชาที่คั่วเรียบร้อยในกระทะ ลงใส่ในกระจาดไม้ไผ่สะอาดที่ด้านข้าง แล้วก็มีคนใช้มือนวดใบชาที่เพิ่งคั่วเป็นกระทะใหญ่เหล่านี้ทันที จากนั้นพอมีน้ำสีเขียวใสถูกบีบออกมา ถึงค่อยคลี่ใบออก แล้วจับสะบัดแผ่ไว้ในกระจาด รอมาคั่วด้วยไฟอ่อนอีกรอบในวันพรุ่งนี้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ